ป๊าดโธ่ มื้อนี้ตื่นแต่ดึกพี่น้องเอ้ย กินจะมามจำมาม อื้อหือ ตด ลุกแต่ดึกแต่ก็อยากนอนแล้วบัดนี้ <laughs> หัวโล้นโกนใหม่ใหม่ เอาขี้ไก่ละทาหัวโล้น เลี้ยวออกมาติ หัวลายปวกกัด แล่นมึงพัดฮ้องเฮ็ดหยังสะเต้เต้น่ะ ฮ้องให้น้องไห้เฮ็ดหยัง
ข้าวกับปลาร้ามึงน่ะ อยู่ในตู้ ไปปาดกินกับข้าวล้างมือเด้อ
งึงหดสวน
หดสวน
หดสวนพี่น้อง
คุณตา
งานยายเขียวก็จ้อจั้นหม้อเข้ามาได้เนาะ นี่อีกจักมื้อนี่ ยังอีกซาวมื้อได้นี่ มื้อที่ซาวก็แม่น มื้อนี้วันที่สามแหละ
อืม
โอ้ย อยากกินผักบัวละพาเดะ กับตำบักหุ่ง ยุบคักคักเดะ คือสิมีแรง เบิ่งแหน่พี่น้อง จั่งแม่นมันงาม ถือว่างามแหล้วส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ถึงสิงามบ่หลายก็เดะ ยังอีกตั้งหลายเดือนเพื่อสิกินได้ เห็นผักขะแยะก็อยากแกงหน่อไม้ เนาะยาย
อืม สี่หาเดือนก็กินละ
สี่ห้าเดือนบ่ ยายว่าสี่ห้าเดือนก็กินได้ ป๊าโธ่มันคือได้กระดูกใหญ่แท้นะ แซ่บบ่
เนี่ย
สบายดีป่ะลุง
อืมบ่
สวัสดีปะลุง
เอิ้นป้าลุงกินข้าวนะแม่
เอาว่า
นี่ ข่าวยังอยู่อีเด้อ
กินกับหยังอะน่ะ
รับพยา
กับปลาร้า <laughs> เมื่อคืนนี่กินข้าวกับหยังไปนอนนำน้อง
นี่เขาก็ตรวจไฟ
ข้าวกับทอดไข่ ไผทอดให้กิน
แต่น้ำ
เนี่ย ป้าดำ นอนอยู่ไสอยู่ฮ้านบ่หรืออยู่เรือนเทิงนี่
เริ่มดู
อืม
ไอ้พวกยังมาบ่
บ่ ห้าหกคืนพู้นเลาสิมา จกเอาละอัดนำลูกมันล่มนะมันสิแห้งนะ
อยู่หึงแท้
ของมักเพิ่น
แล้วเสือไม่ให้มันหลง
เสื้ออั่นเอื้อทิพย์ฝากมาแต่พู้นแหล้ว แต่เมืองนอกแต่ตอนนั้นพู้นแหละเขามาแจกพู้นแหละ มันก็คือแหละใส่เสื้อตัวนี้ อ่องอ่อยอยู่
มันอุ่นนะ
อืมเสื้อแล่นมันก็อุ่นแหละ
อืม
คันให้กินซี้นสดสดมันผัดบ่อยากพี่น้องเอ้ย มันผัดอยากแต่แนวนี้บ่แม่นว่าเราให้มันกินแต่แนวนี้นะ มันก็ของแซ่บอีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็ดิ
มันหมักเลยนะ
กระดูกคันปลาก็ประเภทหัวเพิ่นมัก คันงัวก็ประเภทกระดูก
กินแล้วกูกินเนี่ยวะ
อืม ซี้นสดมันก็มันติดแข้วมัน ชี้คำใหญ่นี่ติข้าวน่ะ คำต่อกินก้อยนี่ มันก็อ้วนอยู่นำข้าวหั้นแหละ เออ
มันจะเต้นสาว
เออ เต็มก็เอาซี้นใส่อีก
อื ม
ได้ยินเสียงใส่เอาเกิบแล้วนี่เรียนมาผีอยู่นี่ <laughs> เสียงก็มาแล้ววืยๆมาอีกแล้ว
หมอหลักมาแล้วหมอญาติเลย
ออกไป
จะไปลาดเอาเพิ่นมื้อนี้เพิ่นบ่เว้านำเจ้าบ่เจ้าเว้านำบ่ มื้อเพิ่นมาโลนๆเลย
หมอน้ำหมอมา
<laughs>
หมออยากมา หมออยากเล่นยังไง โอ้ยของงัวนี่ได้วะ
ไม่ขี่อะค่ะ
น่ะ กินแต่ส้มน่ะ
ยืนแต่ชมไม่ได้
ต้มหอยพี่น้องกัน
หม้ออึ่งตัวนี้น่ะ
หมออึ้งขนาดนี้วะ
เจ้าบ่ต้มใส่หม้อตัวทำตัวดำ
หมอใหญ่นะ
อืม ข้าวเดียวแล้วสุกแล้วบัด
นี่ว่าโพดอยู่
มื้อนี้ก็เฮ็ดกิน เป็นไรเจ็บแขนน่ะ
มันเจ็บอ่ะ
แม่
ยังตะกร้าเสียง
ไปเฮือนดีมาแฮ่งก็เจ็บพี่น้องเอ้ย เจ้าบ่ได้แตะปูนเลยซะบ่
อืมมันก็บ่เจ็บเขาก็เจ็บเครื่อง
มีแต่โรคแต่ภัย ล่าสุดพี่น้องมันนำมาแล้ว จอบเบิ่งพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังลี้อยู่ในเงากกม่วงอันนี้นะเสื้อแดงๆน่ะ เอารถถีบมานำได้ กำลังกำลังมา อืมเสียงเล่นรถผู้เดียวแล้ว มันยังบ่มาเฉยพี่น้อง มันยังงวยๆงวยๆอยู่ฮะ เห็นแต่เสื้อแดงๆ เฮ้ยมาแล้ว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 จุ้งแล้วจุ้งแล้ว เห็นเงามาแล้วพี่น้องเงาสะท้อนมาแล้ว นั่นน่ะ เด้พี่น้องมันสอดมาแล้ว เสื้อแดงๆน่ะเห็นบ่ มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว บ่มีไผเอิ้นเอาเพิ่น เกียดใหญ่ขนาดได้พี่น้องผู้แนมมาแล้วก็หันหนีเออ อืมอืมอืม เพิ่นไปลี้แล้วพี่น้อง ซูมเบิ่งซูมเบิ่ง ล่าสุดแกะส่งหนังขี้บาดนี่ หากะล้างขี้ให้แล้วพี่น้อง ลี่หมุมุยมาไหม้ก็เรียกว่าลี่เฮ็ดหยังแม่นลี่ขี้ จูงมา ขี้เดียดเด้ เหมือนมันไต่น้ำลังเลยนะ ขี่ไต่น้ำลังเลยนะ มาไวๆ มันสิแล่นน้ำก้นแล้วโอ้ยขี้เดียดเด้อไปก่อน
มันก็เลยน้ำโคตรอยู่นะ
มา
แม่น้ำโคตร
สุดท้ายมันก็เมื่อนับคือเก่า นี่แล่นแล้วมันบาดนี่ อืม ย่อขึ้น คนบักใหญ่หนึ่งที่สิย่อบ่ได้ เออ เออ จูงมาพี่น้องเอ้ย คลิปนี้เราก็สิได้ลาไปเพียงส่ำนี้แหล้วพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เบิ่งที่ชมสำบายดีเด้อพี่น้อง